มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นลูกค้าที่ทำหน้าผากนะคะ กับปากกระจับของจาก Unicorn Clinic ไปนะคะ วันนี้พี่ครบ3เดือนใช่ไหมคะ มาให้คุณหมอดูเนาะ
ใช่
นี่ให้ดูปากใกล้ๆนะคะ เป็นกระจับยกมุมสวยมากเลย ส่วนหน้าผากนะคะ เคสนี้ทำไป3เดือนนะคะ นี่นะคะ โหนกนูนสวยมาก ไม่เห็นขอบเลยนะคะ เคสนี้นะคะ คุณหมอเหลาตรงหน้าผากให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเคสสาวสองเนาะที่โหนกคิ้วค่อนข้างสูงนะคะ คุณหมอก็จะปรับฐานให้มันเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ซิลิโคนของพี่ใส่ไซส์อะไรคะ
ไซส์ M ค่ะ
ไซส์ M นะคะ นี่ค่ะ ก็จะหน้าหวานขึ้น สวยมาก นี่ครบ3เดือนแล้วนะ นี่ขนาดยังเข้าที่ไม่เต็มที่นะเนี่ย <laughs> เลิศ ในนี้ปากกระจับนะคะ ของพี่เขาทำแบบลิปกราฟยกมุมปากด้วยนะคะ 3เดือนยังเห็นทรงกระจับสวยมากเลยจ้า เดี๋ยวพี่เขาจะมาทำปากล่างต่อนะคะ
ใช่
<laughs> มีแผนทำกับคุณหมออีกจะทำขมับด้วย ปากล่างด้วยเอาให้ปัวปังไปเลย
ใช่ค่ะ โอ้สวยพอใจค่ะ
พอใจไหมคะ
พอใจค่ะ
คุณหมอใจดีเนาะ
ใจดีไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยใช่
ไม่กลัวใช่ใช่
เพราะว่าลูกค้าหลายคนกังวลว่าแบบตอนทำหลังทำจะมึนหลังทำจะเจ็บ เจ็บไหมคะคุณพี่รีวิว
ไม่เจ็บค่ะอาจจะมีเจ็บแค่ตอนช่วงเราฉีดยาชาแค่นั้นค่ะนอกนั้นปกติใช่
แค่นั้น แล้วหลังทำวันแรกเป็นไงบ้าง
วันแรกก็ตามอาการของแผลผ่าตัดมันก็จะต้องปวดปวดตาม
อืม
step ของมันอยู่แล้ว
ใช
ใช่แต่ก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็อยู่ที่ว่าเราจะบำรุงเราจะ
่ ดูแลตัวเองยังไง
ใช่ดูแลตัวเองยังไงถ้าเรา มีเด็กเป็นอะไรเคร่งครัดเราก็เอามาแบบหายไวขึ้นเลย
เช่นคุณพี่นะคะ3 เดือนปัวมาก
ใช่ ใช่ ก็ไปทำงานได้เลยนะ
<laughs> ไปทำงานกี่วันคะพี่
ก็สี่วันสี่วันก็คือหยุดรักษาหลังจากผ่าตัดปุ๊บ
จ้ะ
วันที่ห้าก็พันผ้าไปทำงานได้ปกติ
เออเลิศ มีคนชมบ้างไหมคะ
มีก็คือเขาบอกว่าเออหน้าผากเต็มขึ้นอะไรเงี้ย
เปิดโง่เฮงเนาะ รับทรัพย์
ใช่ ใช่
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่กลับบ้านพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนครบ6เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ยังมีโปรอยู่นะคะ สำหรับโปรต้อนรับวาเลนไทน์นะคะ เสริมหน้าผากราคา 14,900 บาท ยา 1,000 บาทนะคะ สำหรับคนที่จองและทำภายในเดือนกุมภาเท่านั้นนะคะ ส่วนปากกระจับราคาเริ่มต้นที่ 6,900 บาท ยา 1,000 บาทนะคะ ถ้าทำพร้อมกันแอดมินลดค่ายาให้ฟรี 1,000 บาทเลยจ้า ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ทักแชทเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าไปพักผ่อนก่อนเนาะ วันนี้มาหาคุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>